ชิบหายแล้ว
อ้าวชี้ไปลูกพี่จะดูแล้วลูกพี่
น็อกหนึ่ง
กูไปช่วยเป็นกูไปช่วย
ฝั่งอันนี้น็อกไปตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ฝั่งนี้ ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
ตรงกลางน็อกไปแล้ว
กูไปช่วยน้อง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็เย้
ชุบเรียงวะเยี่ยมันชุบเสร็จแล้วเปล่าวะ อะไรนะ
I'm recalling a teammate.
เสียไอ้ปลาควันเลยแหละ
Thanks.
ก็เล็กบ้านนี้
Enemies ahead!
เอาบ้านนี้
Enemies ahead!
เอ้ยสัตว์เอ้ยอยู่ที่อื่นยิงมา มันชุบเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยข้าดูด้วย มาแล้วล้างขาล้างขา
Enemies ahead!
ยิงได้ออกหน้ามึงเนี่ย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
มันต้องไปแล้วมันต้องไปแล้วซ้ำแล้วครับ ขึ้นข้างบนเลย ต้องไปอ้อมข้างหลังมา
อยู่ไหนวะ
นั่นไง
Watch out!
ข้างล่างนั่นน่ะระวังตีนดูฝั่งนู้นยิงมานะ เออตัวนี้แหละ
Awesome.
ระวังนะ
กูจะวิ่งแล้วพี่
Watch out!
เว้ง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  เดี๋ยวก็ไปลงข้างหลังมัน มันไปชู่ฝั่งนู้นไงตัวนี้ ไปลงฝั่งเบอร์3ดีกว่า
มันจะล่อมันจะล่อ
Marked a location.
เหลือฝั่งเบอร์3ตัวเดียวมั้ง Quick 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 motherfucking
Marked a location. I'm recalling a teammate.
มาไหม
Thanks.
มาแล้วมาแล้ว อย่าให้มันรอด
Help!
เรียบร้อยแล้วเอา
Watch out!
ไปเข้าไปหาเบอร์4เลย
Watch out!
หลังต้นไม้เหรอ
Watch out! Watch out!
สัตว์ไม่ต้องชูบไม่ต้องชูบไม่ต้องชูบ
Help! Watch out!
motherfucker เอ้านอกมาแหละ
เออดีแล้วไอ้เหี้ย What the fuck โอ้เนี่ยนี่นะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเดี๋ยวจะตาย
โอ้ยเฮียตีใหม่มาไอ้สัตว์ ไอ้แม่เย็ด
I'm recalling a teammate.
ขับรถมาแล้วเราอ้อมมัน
Thanks.
โอ้ทันทีเลยไอ้สัตว์ ไม่ต้องไปแล้ว มาเป็นตี้เลยนะ
จิกตี้แล้วไอ้เหี้ยชา
มือยิงได้มันมีอาวุธไปยิงเดเบอร์3ยิงไม่ได้หรอกไม่มีของ เฮ้ยพวกนี้เขายิงเสร็จมันก็มาเก็บ พวกอ่อน ไอ้พวกอ่อนไอ้พวกอ่อน
เป็นนักกอง
เวลาเขายิงเสียชอบมาแอบยิงข้างหลังพวกสกินเอ็มโฟน้ำแข็ง
Help!
ยิงมาจากไหน
Marked a location.
อ๋อนี่ข้างหน้าว่ะ
เออไอ้พี่แบบที่โอ้สับปะ
มันก็จ่อมันก็จ่อไป
โอ้ดีโอ้ปัดตุยนี่นะโก้ นับเชื่อสุดดี